เชื่อปะว่ามันต้องมีคนมาคอมเมนต์ว่า เอ้า พี่แป๋มวัดดวงแจกรหัสจริงหรือเปล่า ก็สวัสดีปีใหม่คนดูทุกคนนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจกรหัสหนึ่งบาท ที่พี่เคยแบบว่าโพสต์เฟซหานะครับทุกคนนะครับ นี่นะเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ทุกคนดูนะครับเนี่ยที่พี่ หารหัสหนึ่งบาท อ่า วันนี้นะครับเราจะมาตามหาผู้โชคดีกันว่าใครจะได้ ไอ ดี นี้ ซึ่งบอกเลยครับว่า ไอ ดี เนี้ยแบบตึงตึงมาก ดูนะดูนะ ดูความตึงของ ไอ ดี นี้นะครับ ก็คือแบบพี่ซื้อมาแค่หนึ่งบาทอะเนาะเออก็แบบแต่มันก็มีของแบบใช้ได้เลยนะครับเผื่อใครอยากจะเอาไปเล่นอะไรเงี้ยบอกเลยนะครับว่าพี่แป๋มวัดดวงแจกจริง อืมก็ถือว่าสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกรอบหนึ่งละกันนะครับ ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับที่ support พี่ใครมีตังก็มาเป็น supporter เอ้ยมาเป็นผู้สนับสนุนช่องได้นะครับ ก็แบบว่าเร็วๆนี้นะครับผมเร็วๆนี้นะ อีกสักสี่เดือนอะตีไปเลยเนี่ยไม่เกินเนี่ยอ๋อพี่จะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ ก็รอดู โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาตามหาผู้โชคดีกัน คือกติกาเราก็คือให้คนดูนะครับคอมเมนต์หรือแปะลิงก์มาว่าชอบคลิปไหนในช่องแป๋มวัดดวง เพราะอะไรนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะสุ่มผู้โชคดีแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะเริ่มไล่อ่านคอมเมนต์เลยนะครับน้องๆ พี่ก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะ เพิ่งจะว่างจากเที่ยวปีใหม่มาเลยครับเนี่ย ชอบคลิปรีวิวรหัสหกแสนเพราะรีวิวสนุกมีเนื้อหารายละเอียดดีมากเลยค่ะ อ่ากดใจไว้หน่อย ชอบพี่แป๋มเล่นเก่งลงคลิปสนุกสนุกให้พวกเราได้ดูขอให้สิบล้านไวๆไวแน่นอนครับ ถ้าน้องๆกดไลค์กดติดตามกันนะเออ ชอบคลิปรีวิวรหัสหกแสนเพราะพี่รีวิวสนุกบอกรายละเอียดดีมาก และพี่ก็หล่อให้คำแนะนำต่างๆ ชอบคลิปที่พี่หนึ่งหนึ่งกับป๋าอาร์มครับ เพราะว่ามันได้วัดกันว่าใครเป็นราชาตัวจริง ก็รู้กันอยู่ครับว่าใครเป็นราชาตัวจริง ไม่อยาก spoil นะครับ กดเข้าไปดูได้ในช่อง YouTube แป๋มวัดดวงเลยหนึ่งหนึ่งกับป๋าอาร์มสนุกมีเสียงหัวเราะ ชอบคลิปที่หนึ่งหนึ่งกับป๋าอาร์มแล้วกดออกเพราะสนุกดีตลกด้วยเนี่ยครับเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมแป๋มวัดดวง จริงๆพี่มีฝีมือนะครับ แต่พี่ไม่อยากจะโชว์พาวโชว์โหดเท่าไหร่ไง ไม่อยากจะโชว์น้องๆอะครับ ผมมีหมวก สิบ เอ็ม ผมคือผู้เล่นในตำนานเชด ก็เดี๋ยวจะมาเปิดของให้ทุกคนดูหน่อยละกันนะครับเผื่อใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกจำไม่ได้นะ ว่า ไอ ดี ที่พี่จะเอามาแจกเนี่ยมันมีของแรที่หาไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือว่า นี่เลย นี่นะครับผมหมวก สิบ เอ็ม อันนี้เป็นของแรที่แบบว่าน้อยคนมากนะครับ ที่จะมีก็คือ ไอ ดี นี่แหละที่พี่จะแจก เดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์ต่อกันชอบคลิปแป๋มวัดดวงจีบสาวในเอซ่าเพราะกวนตีนและทำให้คนที่เครียดจากการทำงานมาดูแล้วยิ้มได้ดีมากเลยครับน้อง โอ้โห คอมเมนต์นี้มาซะยาวเลยนะครับ ชอบทุกคลิปของพี่แป๋มครับ เพราะคลิปที่ทำให้ผมมีความสุขในชีวิตช่วยสร้างแรงบันดาลใจ ส่วนคลิปที่ชอบที่สุดก็คือฟรีไฟยาย หกสิบแปด ปีหนึ่งกับ สั่งสอนเด็กปากดี ชอบเพราะยายพี่น่ารักและคลิป สนุกพี่ลูก้าก็ปากดีจัดเลยสนุกครับโอเคครับน้องคนนี้ได้รางวัลนะครับผมเอาเป็นว่าพี่ให้น้องคนนี้แล้วกันนะครับเป็นผู้โชคดีที่จะได้ ไอ ดี นี้ไปก็ง่ายๆเลยครับผมวิธีการรับรางวัลก็คือว่าให้น้องนะครับผมเข้า Facebook มาปุ๊บแล้วก็ทักแชทหาหานี่เลยนี่เลยทักแชทเนี่ยนะให้แคปหน้าช่องตัวเองมานะครับผมแล้วก็ทัก แชทพี่มาใน Facebook พี พี เอ็ม กวินแค่นั้นแหละ คือถ้าน้องไม่มารับรางวัลคนอื่นได้นะแค่นั้นเข้าใจเปล่ามารับรางวัลด้วยนี่นะเฟซพี่ขึ้นให้ดูแล้ว ก็สวัสดีปีใหม่คนดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ คือพี่ก็ไปเที่ยวมานี่หลายวันมากๆเลยนะครับ ไม่ได้เล่น Free Fire มาหลายวันเลยก็แบบไม่ได้ cast Free Fire มาอาทิตย์หนึ่งได้อะวันนี้ก็ขอเล่น Free Fire แล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปนี้มาไหนๆก็ได้ผู้โชคดีละขอมา cast เกม Free Fire หน่อยแล้วกัน กับหมวก สิบ เอ็ม แล้วก็เป็น ไอ ดี ที่พี่จะแจกก็คือ ไอ ดี นี้เลยนะครับเอ้ย ชิวๆสไตล์แบบวัดดวงหลับตาหลับตาดูดูหลับตายังยิงโดนปัก
หลับตา หลับตาดูเว้ยหลับตายิงโดน
เอา เฮ้ยเอาไหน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 อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ โอ้โห ไม่ได้เล่นหลายวันนะขอวอร์มมือหน่อยได้เป้า เอ้ยมาดิเป็นลิง เฮ้ยหัวแตก อันดับหนึ่งภาคอีสานนะครับ นี่ขนาดเลิกเล่น Free Fire ไปได้เดือนหนึ่ง ฝีมือยังตึงขนาดนี้เลยนะ โอ้โห ไม่อยากไม่อยากจะคิดว่าถ้าพี่เล่นทุกวันนะครับจะตึงขนาดไหน จะสเต็ปแปลงไปลิงไปดิ เอา เอามาดิเพื่อน โอ้ยขอขอนเลสได้บีได้เปล่า โอ้ สองหัวติดยังกับจัดฉากแต่ความจริงคือฝีมือครับคนดู ส่วนโหมดอันนี้จะเป็นโหมดไลออนคาเมโลสงคราม สอง วี สอง นะครับ ก็จะเป็นการแบบสลับฝั่งกันซื้ออาวุธนะเผื่อใครแบบเพิ่งไม่เคยเล่นโหมดเนี้ยก็มาเล่นได้นะครับนี่ไงเมื่อกี้พี่ซื้อเป็น Desert แล้วก็ชนะได้สองแต้ม เกมนี้ก็เลยตานี้อีกฝั่งก็เลยได้เป็นคนซื้อปืนนะครับเขาซื้อมาเป็น เอ็ม พี สี่สิบ เว้ย อ่าเราก็ต้องใช้ปืนตามที่อีกฝั่งซื้อนะครับอีกฝั่งก็ใช้ปืนเดียวกันกับเราวัดกันไปเลยเว้ยแตกแน่อันนี้เป็น ราชาอัดตัวก็ขอซ้ำศพไปหน่อยละกันนะครับน้องๆ ส่วนใครที่แบบไปเที่ยวปีใหม่อะไรพวกนี้ก็ระวังโควิดด้วยนะครับ สายพันธุ์ใหม่มาแล้วนะ เอออะไรไม่รู้ครับเยอะจัด ล่าสุดคนจะกลายพันธุ์แล้วครับ อ้าวเอ็มเอ้ย อุ้ยอุ้ยมีไอ้วอลด้วยหรอ อ่า เจอเหลี่ยมแป๋มวัดดวงไปก็สี่ศูนย์สิครับวัยรุ่น คือ ไอ ดี นี้มันก็มี skin เยอะเหมือนกันนะแต่พี่พี่ก็จำไม่ได้ครับว่ามี skin อะไรบ้างแต่มาโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับ เฮ้ย เกินไปเปล่า มีซองเขียวด้วยอ๋อเฮ้ยกดไป โอเคครับเดี๋ยวเกมนี้โชว์ซองเขียวเลยแล้วกัน บึมปาระเบิดไปก่อนครับปาดักปาดัก อ่าหลบ ไอ ดีโหดโหดก็ต้องเหมาะกับ คนดูโหดโหดช่องแป๋มวัดดวง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อใครมาดูแล้วคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับให้กดติดตามใหม่นะคนดูแล้วก็กดยกเลิกติดตามกดติดตามใหม่แล้วก็กดกระดิ่งคลิปก็จะแจ้งเตือนไปเฮ้ยพี่แรงบอลหรอวะเนี่ยไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงไม่จริง ฝีมือพี่มันแรงแกแล้วน้องจะมาแรงบอลอะไร ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนใครที่ไม่ได้ของรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจไปนะถ้าติดตามพี่อ่ะพี่ใจดีครับพี่แจก เอฟ ซี ตลอดแหละครับ ไปครับคนที่ได้รางวัลอย่าลืมทักเฟซพี่มาด้วยนะน้องนะถ้าไม่ทักมาพี่ให้คนอื่นเลยนะฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผีครับวัยรุ่น